ทีมงานตลาดนัดประชารัฐ
เราไปแล้ว
มื้อนี้พากันไปเที่ยวครับพี่น้อง ครับ พากันไปเที่ยวพวกลูกๆหลานๆ นะ กับทีมงานตลาดนัดประชารัฐครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เขียวสิพาไปเที่ยวเบิ่งบรรยากาศครับ ต่างๆ ครับ
ตัวเดียวขอยว่าสองมัน 10 โตก็เห็นได้กินไปเลย
ครับ ทีมงานกรรมการก็มาพักอยู่ปั๊มครับ นี่ก็รถคันหนึ่งอีกครับ มารถสองคันครับ ทีมงานกรรมการมาเที่ยวครับ
กูว่านับหัวมันดอกกู
ครับ ทีมงานครับ
นับกัน บอกว่าได้เนาะ บอกว่าได้
ขอโทษอีหลี
ใครว่าผู้ขับรถ เพื่อนอยู่ในสวนนั่นน่ะ สิมานั่งที่เลย ให้เงินผู้ใหญ่นั่งที่เลย
ผาเสวยครับ
หืม ผาเสวย
กี่วะ
จักหน่อยก่อน ครับ มาพักกินข้าวเช้า พวกทีมงานนำเที่ยวครับพี่น้อง มาพักกินข้าวยามเช้า กินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อครับ ไปเรื่อยๆ ครับ
แตกแล้ว แตกแล้ว
ปราการ 100 บาท นาย
แตกแล้ว กอดคอนะลุง
เด็กหญิงนัทนารี เทพธิดาตัวน้อยๆ นะคะ มาจากครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวโสมาบุตร วันนี้มาทำบุญเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา 100 บาท
พาขึ้นมาเบิ่งยูทูบ
ขอรับเป็นเหรียญพญาท้าวเวสสุวรรณก็ยังมีแจกพวกเราอยู่นะคะ ตอนนี้ใครที่ขึ้นมาใหม่ เดินทางขึ้นเที่ยวชมวัดถ้ำผาแด่นอยู่ในจุดไหนก็ตาม กับพวกเราทุกคน ใครที่มาวัดถ้ำผาแด่นแล้วยังไม่ได้ของที่ระลึกกลับบ้านไป แสดงว่ายังไม่ถึงวัดถ้ำผาแด่น ถึงแค่ประตูโขง ถึงแค่ประตูโขงหรือว่าถึงแค่ลานจอดรถข้างล่างนะคะ ยังไม่ได้รับของที่ระลึกนะ ถึงแค่ประตูโขงแค่นั้น หรือยังไม่ได้ขึ้นมาที่ศาลา ยังใจพนมตรงนี้นะ ก็ยังไม่ถึงวัดถ้ำผาแด่น ยังไม่ได้บุญนะคะ ยังไม่ได้สร้างศาลา มีโอกาสแล้วนะคะ เป็นยอดแห่งบุญแรก ดูศาลาของฉันได้เลยนะคะ อยากให้พวกเราได้มีโอกาสทำบุญกัน เห็นศาลาหลังนี้แล้วนะคะ มาโอกาสหน้าวัดถ้ำผาแด่นท่านไม่ได้มา บอกว่าให้มาเป็นเจ้าภาพสร้างศาลา ให้มาสร้างศาลาหลังนี้ ศาลาหลังที่ใช้ประโยชน์ใช้สอยนะคะ ที่ศาลาสมบูรณ์ที่มาที่ทำไมเราไม่ได้สร้าง ทำไมเรามาเฉยๆ ทำไมเรามาเหมือนกับเรามาเล่นเฉยๆ ทำไมเราไม่ได้บุญ มันจะมีสนิมเกาะอยู่ที่ใจเรานะคะ อย่าให้สนิมเกาะอยู่ที่ใจเรา ให้เหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณแจกตะกรุดนะคะ ตะกรุดรุ่นมหาโชคนะ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ ชื่อทำอะไรจะได้มีความสำเร็จ ทำอะไรจะได้สมดังใจปรารถนา โชคลาภตลอดนะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะ มหาโชคนะคะ โชคก็คือมีโชคดี มหาก็คือความยิ่งใหญ่นะคะ ความยิ่งใหญ่ โชคดีนะ มีโชคมีลาภนะ มีโชคที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเรียนเชิญเลยนะคะ พญาครุฑเวสสุวรรณเลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ตอนนี้แจกอยู่เนาะ แจกเหรียญพญาครุฑเวสสุวรรณ แจกเหรียญพระชัยราชา แจกตะกรุด ตะกรุดโทนนะคะ ตะกรุดนี้สวยงามมาก มีอักขระรอบองค์ตะกรุด อักขระหัวใจเศรษฐี พร้อมกับศาลามหาโชค ศาลาถ้าอายุเป็นพันปี ตะกรุดดอกนี้ก็ต้องพันปีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าศาลาเพิ่งสร้างเมื่อปีที่แล้วได้ 2 ปี ใช่ค่ะ นี่เจ้าอาวาส
สิพาไปเที่ยวชมครับ บรรยากาศครับ
20 บาทค่ะ ปัจจัยส่วนนี้นะคะ จะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัด
ถ้าไม่มีเจ้าภาพใหญ่ใช่ไหม ศาลามหาโชคจะสร้างเสร็จนะคะ ใช่ไหมเลย ศาลามหาโชคจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ต้องมีเจ้าภาพ เจ้าภาพ
โต๊ะทางด้านนู้นเลยนะคะ
ศาลาอุดมสมบูรณ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ศาลาอุดมสมบูรณ์ที่ท่านเป็นเจ้าภาพสร้างอยู่นะคะ ต้องมีเจ้าภาพ ต้องมีคนนะคะ คนก็คือพวกเรานี่แหละเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพใหญ่เนาะ คนละ 10 บาท 20 บาท ทางวัดให้ท่านเป็นเจ้าภาพใหญ่เลย ไม่จำเป็นต้อง 399 ไม่จำเป็นต้อง 599 ไม่จำเป็นต้อง 900
พาไปเบิ่งอีกหลายๆ หม่องหลายๆ อย่างครับ ครับ
ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ อุดมสมบูรณ์คือมีพรั่งพร้อมนะ มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ ไม่อดไม่อยากนะ ไม่ตกไม่บกไม่พร่องนะ อุดมไปด้วยทรัพย์สมบัติ อุดมไปด้วยข้าวปลาอาหาร อุดมไปด้วยทรัพย์ศฤงคาร อุดมไป
เดี๋ยว
ไปถ่ายแล้วมันถ่ายให้ ไม่เห็นยอด
ครับ ทีมงานกรรมการตลาดนัดล่ะครับ ได้มาเที่ยวมาเบิ่งงานครับ นี่ครับ ก็พากันมาเที่ยวครับ
เฮามีอยากยืนเอง แล้วถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายวิดีโอเลยนะ
เอาไปนะ
ถ่ายรูป ผู้ใดถ่ายก็ถ่ายไป
เดี๋ยวจะลงไปบอกคนอ่ะ
ครับ วัน
เอาไปลงไปเนี่ย
เอา
ลงไปแลกเหรียญ